ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังหมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับ เดินสายมาหาพี่หาน้องเฮามื้อนี้มาปีละครับทางอำเภอบ้านแท่นครับมื้อนี้ได้รับโอกาสจาก พี่มาหาเฮาครับว่าให้มาผสมงัวให้แน่เด้อว่าซั่นว่ามื้อนี้ ให้ว่า พี่มาหาแล้วว่าขอที่เด็ดเด้อหมอเอ้ยว่าซั่นมาสั่งสองตัวมาแล้วครับ มื้อนี้หมอชาวบ้านครับสิมาทำการผสม นั่งนี่เนาะพี่เนาะ นี่นั่งนี่แล้วว่าจ้าแล้วว่าขึ้นตอนใดตัวนี้นั่งนี่
ขึ้นพร้อมกันเลย
ตอนเมื่อคืนนี้เนาะ
จ้า
โอ้ครับ มันมีอาการยังไงเมื่อคืนก่อนนี้เนาะ มันร้องเลยหรือยังไง
มันขึ้นพร้อมกันสองตัว โอ้ยจะมาจะเอาตัวไหนดี
<laughs> จะว่าจะเอาตัวไหนดีวันนี้จะผสมกี่ตัว
สอง
สองครับนี่ครับเราพี่น้องเกษตรกรถ้าว่ามือนี่ใส่เบิดทั้งสองเลยเด้อหมอเอ้ยว่าสันว่าเอาแม่หวัดดีครับ นี่ขาประจำหมอชาวบ้านนี่ไม่ไงหยังเบิ่งดู <laughs> เอาคุณแม่หยังแม่หยัง แม่เฮานี่แม่หยังก่อน
แม่จันที
แม่จันที่บ้านใดแม่จันที่เฮาน่ะ
บ้านลำสวนจ้ะ
ตำบล
ตำบลสันสวน อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
นี่เกษตรกรของจริงแม่ <laughs> แม่จันที่เฮานี่ครับนี่ไอ้ว่าเลี้ยงงัวมาตลอดตัวแม่เนี่ย
เลี้ยงแต่อายุ20 ปี
พูดอ่ะ
แต่งงานกับพ่อ
บ้าตัว
มันจากปี
ให้มา
อายุ70แล้วเดี๋ยวนี้
มวยเก่าเลี้ยงมา50 ปีแล้วตอนนั้น
จ้ะ
ปาดโธ่
บ่มีคอกนี่ล่ะบ่ทิมจักเทีย
<laughs>
จนได้ซื้อนา
นี่ครับนี่เกษตรกรของจริงได้กับเราว่าเราเลี้ยงงัวจนว่าชื่อหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้ามามีหนี้มีสินมามีลูกชาย
นั่น นั่น เนี่ย
ไปออกรถลักออกรถพ่อแม่ไม่ออกมันลักเฮ็ดแล้วมันก็กินเบียร์ไปเมาตามหลักไฟฟ้าประกันเขาก็บ่ซอยเสีย300,000
กังวลงัวนี่นำเนาะ
ก็กำลังที่ดอมหัวไว้ใส่นี่ไหมล่ะ
<laughs>
ก็มาพอมาเป็นจังซี่อีกก็
เอา ครับเดี๋ยวก็โชคแม่ไม่ได้โชคกับโชคละเด็กครับเด็ก
สา ธุ
หมอชาวบ้านครับไปว่าอยู่กับพี่กับน้องเฮาจังซี่ล่ะครับมื้อนี้สิได้มาทำการผสม นางนี่ล่ะครับพี่เราว่าขึ้นเบิดทั้งสองเด้อหมอเอ้ยฟาดเบิดทั้งสองแล้วว่าซั่นมาหมอชาวบ้านก็สิใส่เบิดทั้งสองนะครับ ไอ้ท่านมหาเฮาจองไว้ตัวใด
KF68
นั่นนี่ครับเสียงจริงจากพี่น้องเกษตรกรเด้อครับเด้อว่าเอาตัวใดก่อนบอกให้ฟังอีกมั้งดู เอาตัวใด
KF68 จ้า
นี่ KF68 จ้าเอาทั้งสองเลยบ่
จ้า
ตัวละจะพันน่ะ
KF68 นี่ผสมไอ้ให้พี่ให้น้องเขาตัวละ 2,000 ครับ อันนี้เป็นงัวนอกครับอันนี้หมอชาวบ้านครับกะทิไส้นี่นะครับ มันยังมีเมือกยังมีเมือกอยู่ ยังมีเมือกนิดนึง แต่ว่าพอดีนะพอดี อันนี้กับฝีมือของหมอเจ๋วปากแดงกับ หมอชาวบ้านครับมาทำการผสมให้พี่เขาครับ
ไปใส่ล่ะ
มื้อนี้หมอเจ๋วไปทางอันมันจ๋าแม่นี่ครับนั่งนี่ก็ถือว่างามชกคนละเวทีแม่ไปคนละทาง
คนละเวที
ครับอันนี้ลูกไอ้ ซี่ใบนะครับเนาะ เดี๋ยวอะไรลูกบังดูลูกลูกบังดูลูกนี่ผลงานปีที่แล้วครับ
ขอบคุณลุกเร็ว
นี่ครับ
ลุกมา
ให้ว่าบรรยากาศน้ำตรงไห้ตรงหน้าหมอชาวบ้านก็อยู่กับพี่กับน้องเฮาสิละครับ
ลุก
ให้ว่ามื้อนี้ได้รับโอกาสจากพี่น้องเกษตรกรเฮาทั้งบ้านสามสวนครับท่านมาหาครับว่าให้มาผสมงัวให้ ว่าหมอชาวบ้านครับในบ้านสามสวนเห็นว่าแม่นแม่นเบิดล่ะครับ มาทำการผสมตลอดมื้อนี้หมอชาวบ้านที่ใส่นั่งนี่ครับ คือสิใส่
เออ
นั่งนี่แหละครับ
อันนี้ CY
โอ้ย นี่ครับอันนี้โอ้งามต้นนี่แม่ งามครับอันนี้งามครับอันนี้ นี่ครับอันนี้ลูก CY096 ครับ ที่หมอเจียวปากแดงครับเพิ่นมาทำการผสมไปไอพี่อายุได้เท่าไหร่แล้วนี่
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนครับ5 เดือนครับอันนี้เป็นตัวผู้ครับแต่ว่าก็ถือว่างามครับหนังหนา แดงดีครับ นี่ครับถือว่างามใช้ได้เลยแหละครับ มื่อนี้หมอชาวบ้านที่มาใส่แม่เพิ่นนี่แหละครับนี่ พี่เราว่าขึ้นมาแล้วขึ้นเป็นสัตว์มาสักครั้งหรือยัง ตัวนี้เคยเป็นสัตว์มาหรือยัง เคยขึ้นมาจักทีแล้ว เคย
3 4
มันเคยขึ้นอยู่ใช่ไหม ตั้งแต่ไอตัวนี้มามันขึ้นสักทีไหม ตั้งแต่คลอดตัว
2เนี่ยนี่เรียกเที่ยวที่สอง
โอ้ครั้งที่สองครับตัวนี้เพิ่นมาครั้งที่สองครับ หมอเจ้าบ้านก็สิใส่นั่งนี่แหละครับมือนี่นั่งยักไงเนี่ย กับแม่สาวนะครับเนาะ กับนางผุ่นเนาะ
จ้ะ
ครับนางผุ่นครับหมอชาวบ้านเตรียมตัวกันเลยครับเด้อเตรียมตัวออกอาวุธก่อนเพราะว่ามื้อนี้ได้รับโอกาสจากพี่จากน้องเขาทั้ง อำเภอบ้านแทนครับบ้านสามสวนครับ
หัดเสือกคุย
หมอชาวบ้านเตรียมตัวออกอาวุธก่อนเด้อครับเด้อเพราะมื้อนี้บินเดียวครับ ครับเอาบัดนี้หมอชาวบ้านครับเรียบร้อยแล้วครับใส่เข้าไปทั้งสองตัวแล้วครับ เอามื้อนี้หมอชาวบ้านมาใส่ให้พี่มาหาเฮาทั้งบ้านสามสวนพี่ละครับมื้อนี้ บ่อยากได้ลิโก้เอาไปเอามาเปลี่ยนใจเนาะใส่ลิโก้ตัวหนึ่งใส่สติงเล่ตัวหนึ่งเนาะ <laughs> บัดนี้ พี่มาหาเราเห็นว่าเห็นลูกสติงเล่งามว่าจะใส่สติงเล่ครับบ่ได้ที่แรกว่าสิใส่68เปลี่ยนใจว่าเอาสติงเล่ตัวหนึ่งเอาลิโก้ตัวหนึ่งครับ
ผมเห็นลายตัวแล้วเนาะ
ครับ บัดนี้ก็เลยใส่อันนี้เนาะท่านมหาเนาะเอา ไอ้อีหยังก่อนมานี่ครับท่านมหาเฮาของแท้ครับ
ลิโก้ครับลิโก้
<laughs> ขาประจำเนี่ยเนาะแม่นบ่ไอ้ว่าลุยกันมาตลอดครับจนมาปุลาตะ
ไปทายมาหน่อยแล้วเบิ่งเนี่ย
ฮะ
ทายมาหน่อยแล้วเบิ่ง
โอ้ตัวน้อยว่างามครับงาม หมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจาก พี่มหาเฮาละครับผมว่าให้มาผสมงัวให้หมอชาวบ้านครับอยู่กับพี่กับน้องเกษตรกรเฮาสิละครับ มื้อนี้ได้รับโอกาสจากพี่น้องเกษตรกรเฮาทั้งบ้านสามสวนครับ พี่มหาเฮาอยู่กลางโคกพี่ละมื้อนี้ ใส่พร้อมกันสองตัวครับ
ทายมาหน่อย
ที่แรกว่าที่ใส่68บัดนี้แล้วว่าเอา สติงเล่เด้อว่าพี่มหามาหอดเอาสติงเล่ครับเพราะว่าเพิ่นเห็นลูกสติงเล่ออกมางามเลยเนาะท่านมหาเนาะแม่นบ่ครับเราว่างามงามเราว่าลูกสติงเล่เราว่างามครับ ไปใส่สติงเล่ อันนี้เป็นลูกของ
อันนี้คือว่า096
CY096ครับบ่ให้ว่างามเลยล่ะครับ
CF68
นี่ครับ
เดือนกว่านั่น
อันนี้ CY096 ครับ
ที่ว่า หัวครับนี่
งามเด้เนาะโอ้หนังหนาบ่มีกะเลยตัวนี้แม่
ตัวนี้ขวดเป็นนะครับนี่ขวดท่าเป็น หัดได้แล้วก็ขวดได้เลยตัวนี้
นี่ครับงามครับ อันนี้เป็น ได้จักเดือนครับท่านมหา
ตัวนี้ ตัวนี้4 เดือนกว่าครับ
โอ้4 เดือนกว่าติ
น้อยครับ
โอ้มักไงงามอยู่ตัวเลยเนาะแม่เพิ่นนั่งโค้งกันเนาะ
โคตรเป็นครับคน
พุ่นแม่ให้ว่าฝึกจัดท่าพร้อมตัวนี่พุ่นน่ะให้ของว่าประกวดครับนี่อัน ที่มาหาแล้วจัดท่าครับจัดท่างัว งามครับงาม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 
พูดเป็นนะคน
ให้ว่าดากสวยครับ นี่ครับ ถือว่างามแล้วครับนี่ ครับเนี่ยพูดไหมบอยบอกให้จัดท่าจัด <laughs> CY096 นะครับ5 เดือนก็ถือว่างามครับ งามเลยนะครับ อันนี้เป็น
เป็นท่านเป็นครับท่านหัด
ไอ้หยังก่อนตัวนี้พ่อใดก่อนใส่ให้
768
โอเค 68 ครับที่มาใส่ให้
หัวหน้าอยู่ครับหัวหน้า
อันนี้ได้อายุได้เท่าไหร่ครับ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าก็ถือว่างามครับอันนี้เดือนกว่าจังซี่ก็ถือว่างามแม่เพิ่นนั่งขาวนี่เนาะ แม่เพิ่นนั่งขาวนี่นะครับ
นี่เป็นเรื่อยครับเรื่อยคน
โอ้อันนั้นเอี้ยเพิ่นตัวที่เขาผสมมาหัน
นั่นครับ
ครับ ถือว่าใส่ได้ครับงามเบิดทุกตัวแล้ว
อันนี้ กำพร้าครับกำพร้าเมีย
โอ้ <laughs> เพิ่นกำพร้า
กำพร้าเมียนะครับนั่น
บ่ได้กินนมแต่น้อย
นั่น
ครับ
ขาดนมขาเมียออก
ขาดนม ครับแต่ว่าสมุนนี่งามเบิดทุกตัวนะครับเนาะว่ามีแต่ตัวที่เด็ดเลยล่ะ มื้อนี้หมอชาวบ้านก็เอาตามใจพี่น้องเกษตรกรล่ะครับมักตัวใดใส่ตัวนั้นล่ะครับใส่ให้ ตามใจพี่น้องเกษตรกรนะครับมื้อนี้ได้รับโอกาสจาก พี่มหาเฮาครับทั้งไอ้สามสวนครับหมอชาวบ้านครับ อยู่กับพี่กับน้องเฮาสิล่ะครับแต่ว่าสามสวนนี่ว่าแม่นๆเบิดล่ะครับ มาใส่เบิดทุกคอกล่ะครับอยู่นี่ นั่งนี่ใส่เข้าไปแล้วครับนี่ สัตว์ขัดแต่ติงนี่ให้แล้วครับนี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ใหญ่เนาะท่านมหาเนาะ
เป็น
ใหญ่เนาะเพิ่นนี่เนาะ
วังมันตัวนี้เพิ่นให้53นะครับเนี่ย
ให้
มันนอนอยู่นี่มัน
130,000
ครับ
ช่วงมันอยู่เนาะครับเนาะ บัดนี้มาออกเป็นเพิ่นนี่ให้ลูกดีแต่ละ เดี๋ยวจังเบิ่งว่า
ผลงานมันลูกของตั้ง40ตัวครับเนี่ย
ให้ลูกงาม
นั่นน่ะ นี่ผมว่าที่เป็นลูกแม่ได้นะเป็นลูก
ครับ กินหญ้ากินหญ้ามากินคำใหญ่แต่
กินปันว่าไงเดี๋ยวนี้
<laughs> เอา
ยาไม่ต้องพูดถึงครับแม่เพื่อน
เนาะกินหญ้าดีเนาะ ครับเอา
แม่นี่ตอนนี้โยงยาวนะครับเนี่ยต้องให้กำหนดอย่างเดียวครับกินเกินไม่ได้
ให้ว่ากินหลายๆ
เกิน
ครับกินเกิน
เนี่ย
ครับหมอชาวบ้านครับวันนี้ก็สิไปต่อได้ครับเด้อครับ บินสายไปต่อก่อนลืมลูกค้าอีกแล้วมื้อนี้ลืมสู้มือครับเมื่อวานนี้ก็ลืม มื้อนี้สิลืมลูกค้าอยู่บ้านหัวหน้าครับสิไปต่อก่อนบัดนี้ ฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามครับในเพจหมอชาวบ้านครับหมอเจียวปากแดง YouTube กับหัวหน้าหน่อยสไป.com ครับไปต่อก่อนเด้อครับเด้อ